รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดแพร่ฉบับที่ 11 ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เศรษฐกิจการคลังจังหวัดแพร่ภาพรวมขยายตัว สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านการผลิตภาพรวมขยายตัว พิจารณาจากภาคบริการขยายตัวร้อยละ 45.7 ตามภาษีมูลค่าเพิ่ม ขายปลีก ขายส่ง จากการขายปลีกทางอินเทอร์เน็ต การขายปลีกผ้า การขายส่งอุปกรณ์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สอดคล้องกับปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคบริการและจำนวนนักท่องเที่ยวขยายตัว จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เที่ยวแพร่เที่ยวสนุกทุกฤดู ชมเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยว แสงสีสันมหัศจรรย์ยามค่ำคืน และประเพณีลอยกระทง อเมซิ่งยี่เป็งแพร่ ตามผางประทีปดอกจอก วัดจอมสวรรค์ ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 2.7 ตามปริมาณการใช้ประปาและปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมขยายตัว จากกำลังการผลิตในอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นตามความต้องการของผู้บริโภค สอดคล้องกับจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมการผลิตสะสมและจำนวนโรงงานขยายตัว ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 5.7 ตามปริมาณผลผลิตมันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จำนวนอาชญาบัตรสุกร และส้มเขียวหวานหดตัว ในขณะที่จำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อขยายตัว จากราคาโคเนื้อปรับเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับราคาเนื้อสัตว์ประเภทอื่น ทำให้ความต้องการของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายภาพรวมขยายตัว พิจารณาจากการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 56.8 ตามการเพิ่มขึ้นของการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนขยายตัวร้อยละ 144.6 และการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำขยายตัวร้อยละ 10.7 เนื่องจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 18.8 จากภาษีมูลค่าเพิ่มและจำนวนรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนใหม่ขยายตัว เนื่องจากภาครัฐมีนโยบายสนับสนุนการใช้จ่ายของประชาชน อาทิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 โครงการเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 เป็นต้น ส่งผลให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 2 ตามการลดลงของจำนวนรถยนต์ที่จดทะเบียนใช้ในการพาณิชย์ พื้นที่อนุญาตก่อสร้าง และสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัว จากการที่สภาพเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่มีการขยายตัวในอัตราชะลอตัว นักลงทุนยังไม่มีความเชื่อมั่นต่อสภาพเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่หลังได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัย ด้านรายได้เกษตรกร หดตัวร้อยละ 11.9 ดัชนีราคาสินค้าเกษตรหดตัวตามการลดลงของราคามันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประกอบกับดัชนีปริมาณผลผลิตภาคการเกษตรหดตัวตามการลดลงของปริมาณผลผลิตมันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จำนวนอาชญาบัตรสุกร และส้มเขียวหวาน ด้านการเงิน ปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 2 จากเงินฝากของสถาบันการเงินภาครัฐที่เพิ่มขึ้น ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ 0.2 จากสินเชื่อสถาบันการเงินภาครัฐที่ลดลง สอดคล้องกับสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่หดตัว เสถียรภาพเศรษฐกิจ เงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ 1.9 ตามการเพิ่มขึ้นของหมวดอื่น ๆ ที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม จากหมวดพาหนะ การขนส่ง และการสื่อสาร หมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ จากกลุ่มไข่และผลิตภัณฑ์จากนม และกลุ่มเครื่องประกอบอาหาร สำหรับการจ้างงานใน Klangphrae มีจำนวน 197,655 คน ขยายตัวร้อยละ 1 ด้านการคลัง Klangphrae มีผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 445.9 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 56.8 จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน ขยายตัวร้อยละ 144.6 และการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำ ขยายตัวร้อยละ 10.7 การจัดเก็บรายได้ Klangphrae สามารถจัดเก็บรายได้จำนวน 114 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 36.2 จากภาษีเงินได้นิติบุคคล อากรแสตมป์ และภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นต้น สำหรับดุลงบประมาณขาดดุลจำนวน 331.9 ล้านบาท